ป สามทับหนึ่ง วันที่ แปด เดือนหนึ่งนะครับ เรียนต่อจากคาบเก่านะครับ ทีนี้ ทีนี้นะครับ เราจะใช้กระดาษรอบนี้เราจะเปลี่ยนค่ากระดาษให้เป็นแนวนอนนะครับ นะครับ นับจากนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มาที่การวางนี่ครับ แนวนอน นี่ มันจะเป็นกระดาษแบบนี้นะครับ ทีนี้ลองมาดูค่าตรงนี้ครับ นี่ นี่ครับ อันนี้คือการย่อลงมาเพื่อเห็นขอบกระดาษเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้รอบนี้ของคุณจะใช้อันที่สี่ต่อนะครับ เขาเรียกว่าออกแบบ กดที่ออกแบบครับ สังเกตสอง สองอันนี้นะ ทีนี้เราใช้เส้นขอบครับ เส้นขอบก็จะมีแบบกล่องและเลือกลวดลายได้ครับ นี่ครับ เปลี่ยนสีก็ได้ แบบนี้นะครับ หรือคุณจะใช้แบบอื่นจะอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ อันนี้ที่เป็นสัญลักษณ์มันครับ เวลาคุณเลือกเสร็จคุณก็กดตกลงนะครับ เวลากดตกลงนะครับ นี่ เดี๋ยวรอภาพแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มาแล้วนะครับ พอกดตกลงเสร็จ มันก็จะมีในเรื่องของสีครับ นี่ คุณสามารถที่จะเลือกสีอื่นๆได้ครับ เห็นไหมครับ ต้องเอาสีตัดกันแบบนี้นะครับ หรือต้องการแบบอื่น มันก็จะมีแบบสีเพิ่มเติมและก็เอฟเฟกต์นะครับ กดที่เอฟเฟกต์มันก็จะมีการใช้ลวดลายสีต่างๆนะครับ พื้นผิวก็ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเลือกลวดลายรูปภาพนะครับ ถ้าสมมติว่าเอาพื้นผิวแล้วกดตกลงครับนะครับ อันนี้รูปปลาน้อย พอได้เสร็จครับ อันสุดท้ายคือแทรก ให้ใช้อักษรศิลป์ที่ครูชี้ตอนนี้เห็นไหมครับ นี่แทรกหรือ insert นะครับ อักษรศิลป์กดหนึ่งครั้งครับ เลือกสีที่มันตัดกันกับตัวหนังสือ มันจะมาแบบนี้ใช่ไหมครับ ขยายออกก่อนก็ได้ แล้วคุณก็ลบข้างในนี้ออกครับ เขียนชื่อคุณ เวลาคุณเขียนคุณเขียนตรงนี้นะครับ เด็กจุดจอช้างจุด ค่อยๆเขียนไปครับ บางครั้งมันเด้งออกก็ดูว่ามันเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ นะครับป สามทับหนึ่ง แล้วลากนี้นะครับ ลากแบบนี้ มาที่หน้าแรกครับ ตัวหนังสือเอาใหญ่สุดเลย ขยับลงมานะครับ ประมาณนี้ เท่านี้ครับ จบละ แค่ปรับกระดาษนะครับ เอาอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยววิดีโอเดี๋ยวขึ้นจอให้นะครับ